สวัสดีครับนิรุตฟาร์มนะครับ วันนี้ทดสอบอัตรางอกของเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับ ผ่านไป สิบสองถึงสิบสาม วันนะครับ สนใจเมล็ดพันธุ์หญ้าสำหรับปลูกเลี้ยงสัตว์นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่นิรุตฟาร์มนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะครับ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์สวีทจัมโบ้นะครับ อันนี้เป็นอาตาตั้มนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับ อันนี้เป็นกินีมอมบาซ่านะครับ อันนี้เป็นรูซี่นะครับ อันนี้เป็นกินีสีม่วงนะครับ ดูครับเมล็ดพันธุ์คัดพิเศษเกรด เอ นะครับ คัดคุณภาพเน้นคุณภาพ รับประกันอัตรางอกสูงนะครับ มองหาเมล็ดพันธุ์หญ้าสำหรับปลูกเลี้ยงสัตว์ ต้องที่นิรุตฟาร์มนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ